เสียใจมากๆถ้าเธอ
วันนี้มาพาชม
เสียใจและมีความน้ำตาตะเกียบความ
วิธี กุหลังคา รถ volvo ครับ
เธอ เชื่อมั่นในสิ่งที่เธอทำจริงๆแล้วมันจะเป็นโชคดี
อันนี้
อะไรก็ไม่ทราบบังเอิญ
ชิ้นงานหลังคานะครับที่ถอดออกมา
จะมาอยู่ตรงนี้ไหม
คุณภาพของน้ำ
เธอมาเนี่ยมาภาษา
เสื่อมแล้วครับเนี่ย
มันไหลไปเรื่อยๆ
จะออกมาประมาณลักษณะนี้ครับอันนี้
แต่มันไหลมาอย่างผิดจังหวะ
หุ้มเสร็จแล้วครับ
นี้เกิดจากครอบครัว เกิดจากคุณแม่ คุณแม่ รัก
หุ้มเสร็จเรียบร้อยอันนี้หุ้มใหม่แล้วครับ
แม่นึกในใจ
แล้วก็เตรียมตัวประกอบ
ขนาดนี้มันจะไม่ได้ แต่จะต้องเป็นอย่าง
volvo นะครับรุ่นนี้นะครับ
มากๆคุณผู้ชม และไอ้สิ่งดีๆเหล่า
หลังคา รถของท่าน ถ้ามีอาการลักษณะแบบนี้นะครับ มาทำได้เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนผ้าใหม่ นี่ครับดูเอานะครับอันนี้ ประกอบ ใกล้เสร็จแล้วครับ เหมือนเดิมครับ สวยเนียน แหลมฉบังการเบาะนะครับ 0898999147 ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ